สวัสดีครับท่านผู้ชม SLOTZEE ภูมิใจเสนอ ซีรีส์ Fear the Walking Dead เรื่องราวความเป็นมาของโลกก่อนที่จะเกิดวิกฤตซอมบี้แพร่ระบาดหนัก และเปิดเผยถึงสาเหตุของการเกิดขึ้นของผีซอมบี้ก่อนจะแพร่กระจายไปทั่วโลก ซึ่งเป็นภาคแยกจากซีรีส์ซอมบี้อันดับหนึ่งตลอดกาลอย่าง The Walking Dead แต่ก่อนจะไปรับชม ขอคนละหนึ่งไลค์และหนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับ เรื่องราวมันจะสนุกและน่าลุ้นแค่ไหน ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ในตอนนี้พวกชาวอินเดียแดงได้เดินทางมาที่ฟาร์ม เจคได้ออกมาต้อนรับชาวอินเดียแดง ซึ่งตอนนี้ชาวอินเดียนได้เข้ามาอยู่ที่ฟาร์มด้วย มันสร้างความไม่พอใจให้กับชาวบ้าน รวมไปถึงทอย เจคได้พาวอลเกอร์ลงไปดูคลังอาวุธ ซึ่งในการเปิดคลังอาวุธนั้นต้องใช้กุญแจสองดอก พวกเขาทั้งสองจึงแบ่งกุญแจคนละดอก ในคืนนั้น ชาวบ้านรวมไปถึงชาวอินเดียนได้มารวมตัวกัน เจคซึ่งได้ขึ้นมาเป็นผู้นำของฟาร์ม ได้บอกว่า ที่นี่เปลี่ยนไปแล้ว เราต้องร่วมมือกัน เราต้องให้อภัยซึ่งกันและกัน ทางด้านของวอลเกอร์ได้บอกว่า ตอนนี้เจเรมายออตโตได้ตายไปแล้ว และมันถึงเวลาที่จะสิ้นสุดความแค้น จากนั้นวอลเกอร์ได้เข้ามาถามเมดิสันว่า ถ้าหากเจคไปแล้ว แล้วใครล่ะจะขึ้นมาเป็นผู้นำ คงไม่ใช่น้องชายของเขาหรอกนะ ทางด้านของทอยที่กำลังเมาได้ที่เลย เขาไม่พอใจที่เจคพาศัตรูเข้ามาที่นี่ จากนั้นเทเรสก็พูดขึ้นมาว่า พวกมันเป็นคนที่ฆ่าครอบครัวของเวอร์นอนนะ เจคก็บอกว่าแต่ก่อนอะเคยแค้นกัน ตอนนี้ไม่แล้ว เช้าวันต่อมา เทเรสได้เดินตรงมาที่กลุ่มของชาวอินเดียน แล้วควักปืนออกมา จากนั้นเขาได้ทำการยิงไปที่กลุ่มของชาวอินเดียน ทำให้ชาวอินเดียนคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บ และพวกชาวอินเดียนจึงช่วยกันจับตัวเทเรสเอาไว้ ก่อนที่วอลเกอร์จะเข้ามาห้าม จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ส่งผลให้วอลเกอร์ไม่พอใจอย่างมาก เขาบอกว่าถ้าไม่ยอมส่งกุญแจคลังอาวุธมาให้แล้วแล้วก็ ที่นี่ต้องกลายเป็นสนามรบ จนทำให้เจคต้องยอมมอบกุญแจให้กับวอลเกอร์ไป หลังจากนั้นพวกวอลเกอร์ก็ยึดอาวุธของชาวบ้านทุกคน นิกและเมดิสันได้ตามวอลเกอร์ไปเพื่อยึดอาวุธของทอย พวกเขาได้เข้าไปค้นอาวุธในบ้านของทอย แต่กลับไม่เจออาวุธ ทอยจึงหยิบปืนขึ้นมา แล้วยิงขู่ไล่ให้ทุกคนออกไป นิกจึงบอกว่าให้ทุกคนออกไปก่อน ตัวเขาเองจะเกลี้ยกล่อมทอยเอง วอลเกอร์จึงสั่งให้ลูกน้องล้อมบ้านของทอยเอาไว้ ทางด้านของนิกที่พยายามเกลี้ยกล่อมทอย แต่ทอยกลับไม่ยอม ทอยบอกให้นิกไปหยิบปืนไรเฟิลมา ฉันพร้อมที่จะตายแบบพ่อของฉันแล้ว ตายอย่างมีศักดิ์ศรี หลังจากนั้นชาวอินเดียแดงได้เปิดฉากยิงเข้ามาในบ้านของทอย ทอยจึงยิงต่อสู้ จากนั้นได้มีคนเข้ามาในบ้านของทอย เขาพยายามที่เอามีดมาแทงนิก แต่ทอยก็เอามือบังเอาไว้ ก่อนที่นิกจะผลักตัวชายคนนั้นล้มลงไป ทั้งสองได้วิ่งหนีขึ้นไปบนบ้าน นิกบอกว่า เรายอมมอบตัวซะเถอะทอย นายแพ้แล้วนะ ทอยก็บอกว่า ยังหรอก ฉันยังสู้ไหว จากนั้นเขาจึงหยิบปืนออกมาจากใต้เตียง แล้วได้ยิงสู้ นิกพยายามเกลี้ยกล่อมทอย ให้ยอมซะ แต่ทอยก็ไม่ยอมหยุด ตอนนี้พวกของชาวอินเดียแดงกำลังพังประตูเข้ามา ทอยก็พร้อมที่จะสู้ และในตอนนั้นนิกจึงยอมบอกความจริงว่า จริงๆแล้วเจเรไมออโต้ไม่อยากเสียสละชีวิตหรอกนะ เขาต้องการให้พวกเราตาย ฉันนี่แหละที่เป็นคนฆ่าเขา ทอยจึงหันปืนมาที่นิก แล้วค่อยๆลดปืนลง และรอให้ชาวอินเดียนมาจับตัวเขา ทางด้านของทอยที่กำลังรอรับโทษ เจคได้เข้ามาบอกว่า พวกเราได้ตกลงกันแล้ว ว่าจะไล่นายออกไปจากที่นี่ โดยไม่ให้กลับมาอีก ทอยก็เข้าใจ และขอให้เมดิสันไปส่งเขา จากนั้นเมดิสันก็ขับรถพาทอยไปปล่อย เมื่อมาถึงที่หมาย เมดิสันก็สั่งให้คาแจ็คสันปล่อยตัวทอย และนั่นทำให้ทอยสังหารคาแจ็คสัน เมดิสันจึงหยิบปืนเล็งมาที่ทอย ทอยจึงบอกว่า ตัวผมน่ะพอแล้ว ผมเหนื่อยแล้ว ก่อนที่เขาจะหยิบของแล้วเดินจากไป หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง SLOTZEE ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ